น้องอาย เด็กหญิงวัยหกขวบ เรียกยายคำว่าแม่ เพราะเธอไม่เคยรู้เลยว่า ใครคือแม่จริงๆ ยายคำป้อนข้าวหลานอย่างเบาใจ แม้ในใจจะเจ็บทุกคำถามเรื่องแม่ ยิ่งแทงลึกในใจ ในขณะเดียวกัน ดาอยู่ในเมือง ขายของในตลาด ยุ่งและเงียบหายจากบ้านไปหลายเดือน ค่ำวันหนึ่ง ดาโทรกลับมาหาแม่ เสียงเธอเบา สั่น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หนูยังกลับไม่ได้แม่ เงินก็ไม่มี โต้งก็ทิ้งหนูไปแล้ว ยายคำฟังลูกน้ำตาคลอ แต่ยังคงพูดปลอบ แม่ไม่ว่าเลยลูก แม่เลี้ยงหลานได้ แต่หนูอย่าทิ้งแม่ไปอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น น้องอายไปโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ เพราะยายไม่มีเงินซื้อใหม่ เด็กบางคนล้อว่า ไม่มีแม่เหรอ น้องอายกลับบ้านร้องไห้กอดยายแน่น หนูไม่เหมือนใครเลย ยายคำพูดด้วยน้ำตา ลูกไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะ แม่ของหนูรักหนูมาก แค่ยังกลับมาไม่ได้ ดานั่งอยู่ในห้องเช่าคนเดียว หยิบเสื้อตัวจิ๋วของลูกขึ้นมากอดไว้ เธอฟังคลิปเสียงลูกเก่าๆที่เคยส่งมาจากบ้าน แม่จ๋า หนูคิดถึงแม่ น้ำตาเธอไหลพราก เธอถามตัวเองในใจ ฉันเป็นแม่ที่แย่ขนาดนี้เลยเหรอ ยายคำตัดสินใจเขียนจดหมายถึงดา แม่ไม่โกรธเลย ที่หนูยังกลับไม่ได้ แต่แม่อยากให้หนูจำไว้นะลูก หนูเป็นแม่ของหลาน อย่าลืมว่ามีดวงตาคูน้อยๆรอหนูอยู่ทุกวัน จดหมายนั้นถูกส่งไป แต่นานแค่ไหน ดาก็ยังเงียบ คืนหนึ่ง น้องอายมีไข้สูง หายใจแรง ตัวร้อนจัด ยายคำไม่มีรถ จึงเอาหลานขึ้นซาเล้ง ขี่ไปโรงพยาบาลในหมู่บ้านตอนตีสอง เธอกลั้นน้ำตาขณะกอดหลานไว้แน่นกลางทางมืด ยายอยู่นี่นะลูก ยายจะไม่ให้หนูเป็นอะไรเด็ดขาด กลับมาบ้าน รักษาหลานจนหายดี วันเด็กที่โรงเรียน เด็กคนอื่นมีพ่อแม่มามอบของขวัญ แต่น้องอายนั่งเงียบอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ ยายคำห่อกล่องข้าวไว้ในผ้าขาวม้าเก่าๆ ยื่นให้หลาน นี่ไง ของขวัญของยายคนเก่ง หลานยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณค่ะยาย หลายปีผ่านไป วันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งในชุดซีดๆเดินเข้าหมู่บ้าน พร้อมกระเป๋าเก่าๆ น้องอายโตขึ้นเล็กน้อย วิ่งออกมาจากบ้าน แม่จ๋า ดาทรุดลงร้องไห้กลางถนน กอดลูกแน่น น้ำตาไหลพราก ยายคำเดินออกมา ยิ้มทั้งน้ำตา กลับมาเถอะลูก ยังไม่สายไปที่จะเป็นแม่ ความรักของแม่ ไม่ว่าจะช้าหรือไกลแค่ไหน ยังมีตัวเล็กๆรออยู่เสมอ